ผมวันนี้เนี่ยมาขับกล่อมเพลงให้ฟังนะครับเพราะๆกันเลยนะครับผมแต่ไม่รู้จะเพราะบ้างหรือเปล่านะฮะตอนนี้เนี่ยมีอีกหนึ่งซิงเกิลใหม่มาฝากกันนะครับผมตอนนี้ อยากรู้ไหมว่าเพลงอะไร <laughs> ถามว่าอยากรู้ไหมมีคนส่ายหน้าว่าไม่ค่อยอยากรู้ โอเคครับเดี๋ยวอยากถ้าไม่อยากรู้ยังไงขอร้องให้ฟังแล้วกันนะครับ เป็นซิงเกิลใหม่นะครับชื่อว่าวิธีเลิกวิธีลืมครับ ไม่มีวิธีจะลืมที่จะพูดว่าเลิกกับฉัน ไม่เห็นหนทางจะเดินแต่เธอนั้นพูดคำว่าลา เพราะฉันคงจะพร่ำเพอและเฝ้ารอให้เธอคืนมา คำว่าเลิกลา มันทำให้ฉัน ไม่เห็นเธอ หากไม่ใช่ฉันทำไมต้องเอ่ยคำไหนมา ให้ใจฉันมันชา ลืมเธอช้าๆได้ไหมถ้าจะเลิกกัน อย่าให้ฉันรู้ตัวอย่าบอกว่าเลิกเลยเพราะฉันกลัวทนไม่ไหว ค่อยๆห่างเหินค่อยๆเดินห่างจากหัวใจฉันออกไป อยากให้ใช้วิธีแบบนี้ เพราะตอนนี้ชีวิตจิตใจไม่มีวิธีลืมเธอ คำว่าเลิกกันมันทำให้พรุ่งนี้ฉันยืนไม่ไหว แค่เธอหายไปก็พอพอบอกได้ว่ายังรักกัน ถ้าฉันโทรไปรบกวนก็จะสายมันไปแค่นั้น ให้ฉันเบื่อเอง ไม่นานสักวัน ก็คงลืม หากไม่ใช่ฉันทำไมต้องเอ่ยคำไหนมา ให้ใจฉันมันชา ลืมจะช้าๆได้ไหม ถ้าจะเลิกกัน อย่าให้ฉันรู้ตัวอย่าบอกว่าเลิกเลยเพราะฉันกลัวทนไม่ไหวค่อยๆห่างเหินค่อยๆเดินห่างจากหัวใจฉันออกไป อยากให้ใช้วิธีแบบนี้เพราะตอนนี้ชีวิตจิตใจไม่มีวิธี ลืมเธอ อยากให้ฉันรู้ตัวอย่าบอกว่าเลิกแล้วเพราะฉันกลัวทนไม่ไหว คอยคอยห่างเหินค่อยๆเดินห่างจากหัวใจฉันออกไป อยากให้ใช้วิธีแบบนี้เพราะตอนนี้ชีวิตจิตใจไม่มีวิธีลืมเธอ บอกเลิกวิธีแบบนี้ยังมีวิธีลืมเธอ ขอบคุณครับขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับผมนะก็นะเป็นซิงเกิลใหม่นะครับผม ครับผมขอบคุณครับ นะเอาขอบคุณครับแหมนะฮะขอบคุณมากมากเลยนะครับ มีบอกด้วยว่าของใครเป็นของใครนะฮะโอเคครับเมื่อกี้นะฮะเพิ่งจบไปเป็นซิงเกิลใหม่นะครับผมชื่อว่าวิธีเลิกวิธีลืมนะครับผมนะฮะก็ถ้าเกิดอยากจะฟังแบบเพราะๆกว่านี้นะครับผมก็โหลดได้เลยนะครับดอกจันหนึ่งสองสามศูนย์หนึ่งสามสองนะครับผมขายกันตลอดเวลานะครับผมแต่ตอนนี้เนี่ยนะฮะอ่ะเดี๋ยวขอข้างบนข้างบนข้างบนยังเป็นยังไงบ้างครับอยู่ดีไหมครับอ๋อสวัสดีครับสวัสดีข้างบนตรงนู้นด้วยนะครับผมนะฮะวันนี้เนี่ยก็ดีใจมากเลยนะฮะที่ได้มาที่นี่นะครับผมพูดดีใจมาสองสามรอบแล้วนะครับผมแต่ว่าดีใจจริงๆนะฮะแต่ก็ตอนนี้เนี่ยมีหนึ่งเพลงที่แบบว่า